เอาละค่ะ กลับมาพบกับช่วงที่สามของรายการฟุตบอลออฟเดอะวีค
อืม โอ้โห ค่ะช่วงที่สามแล้วนะกับเราสองคนนะสองสาวสวยนะคะโอ้โห่
อืม ใช วันนี้มีอะไรน้องฝนอีกช่วงหนึ่ง
ค่ะ อืม พี่อุ้ยเดี๋ยวฝนขอถามสักนิดนึงว่าถ้าเราทำงานแล้วไม่ได้รับเงินพี่รู้หรือเปล่าวันนี้เทปฟรีนะคะไม่ได้รับเงินนะ
อ่ะเทปฟรี
ใช่ค่ะจะรู้สึกยังไงใช่
ฮะจริงเหรอ พี่ไม่ได้นะ
พี่ไม่รู้หรอคะ
ไม่ได้นะ
คือคือพี่อุ้ยเนี่ยไม่ได้แต่ว่าฝนเนี่ยเป็นเด็กเขาก็ให้นะคะเพราะว่าเป็นค่าการศึกษาค่าเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อวันนี้เอาเป็นว่าพี่พี่ทำเพื่อน้องแล้วกัน
อ่ะนะ
เทปฟรีพี่ยอม
คืออ่ะล้อเล่นค่ะเราสองคนเนี่ยได้รับเงินแต่ว่ามีนักเตะนะไม่ได้รับเงินมา
มีด้วยเหรอ
มากกว่าแปดเดือน
แปดเดือน
อุ๊ยตายแล้วแม่เจ้าป่ะคุณพี่
มีด้วยเหรอคะในประเทศไทยนี้
คือสามเดือน สามเดือนของเรานี่ก็แทบจะลงแดงตายแล้วไม่มีตังค์ใช้เดือนเดียวก็ตายแล้วนะพี่นะ
แปดเดือนถ้าเป็นพี่นี่ครึ่งเดือน เรียกว่าไม่พอใช้แล้วนะคะ
อืมเป็นหนี้เป็นสินด้วย
แปดเดือน ใช่แล้ว
เป็นหนี้เป็นสิน
หลายแสนบาทอยู่
โอ้โห ใช่คุณพี่อยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไงอืม
อยากรู้มากขอดูสักหน่อยได้ไหม
อืม ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันค่ะ
ค่ะไปดูกันเลย
เมื่อช่วงบ่ายของวันอังคารที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา ณ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ทางทีมงานของนักเตะสโมสรราชประชา เอฟ ซี จำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย ได้เดินทางมายื่นหนังสือให้กับบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกเกี่ยวกับการรับรายได้ของนักเตะทั้งหมดภายในสโมสร ซึ่งเวลานี้ไม่ได้รับเงินมากกว่า สี่ เดือนแล้ว โดยมีสมศักดิ์อ่อนสมารับเรื่องดังกล่าว ทางด้านของสันติธร ลัทธิลม ตัวแทนของนักเตะได้ออกมากล่าวว่า เวลานี้ตนเองประสบความยากลำบากกับการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่ได้รับเงินเดือนตามจำนวนที่ระบุไว้ในสัญญามากว่าเกือบสี่เดือนแล้ว ซึ่งทางนักเตะได้นัดการรวมตัวมายื่นหนังสือให้กับบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกเพื่อต้องการความเป็นธรรมและเรียกร้องในสิ่งที่ควรจะได้ โดยเฉลี่ยทางค่าจ้างที่ทางราชประชายังค้างนักเตะอยู่ คนละประมาณ หนึ่งแสน บาท ซึ่งหากรวมมูลค่าทั้งหมดจาก ยี่สิบเอ็ด ราย เฉลี่ยแล้วเป็นจำนวนเงินถึง สอง ล้านบาท ซึ่งหากทางสโมสรยังไม่ยอมที่จะจ่ายเงินเดือนให้กับนักเตะทุกคน ทางตนเองและเพื่อนร่วมทีมจะไม่ขอลงเล่นอีก ห้า นัดที่เหลือของฤดูกาลนี้ และจะเริ่มทันทีในสุดสัปดาห์ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปตท.ระยอง ทางด้านสมศักดิ์อ่อนสมารองประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ทางตนเองและทีมงานของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจะดำเนินการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้เพื่อให้การแข่งขันยังดำเนินต่อไปได้ และได้รับความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย และจะมีการเจรจาพลโทหม่อมหลวงสุปรีดีประวิตรประธานสโมสร ซึ่งในขณะนี้ไม่สามารถติดต่อได้ ขณะที่จุฬาวุฒิมสินหัวหน้าสตาฟโค้ชของราชประชา เอฟ ซี ได้กล่าวว่าตนเองไม่ทราบเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดและได้ทำการนัดเหล่านักเตะให้เข้ามาซ้อมกันตามปกติ ซึ่งอาจจะมีการพูดคุยอีกครั้งหลังจากการฝึกซ้อมเสร็จ พลโทหม่อมหลวงปรีดีประวิตรประธานสโมสรราชประชา เอฟ ซี ได้ออกมากล่าวว่าในเรื่องของเงินค่าเหนื่อยที่ยังค้างนักเตะไว้จะเร่งทยอยจ่ายให้กับนักเตะทุกคนอย่างแน่นอนซึ่งเวลานี้ยอมรับว่าสโมสรขาดสภาพคล่องทางการเงินจึงไม่สามารถจ่ายเงินครบตามกำหนดสัญญาได้แต่ขอสัญญากับนักเตะว่าจะเร่งดำเนินการให้นักเตะครบตามจำนวนที่ค้างไว้อย่างแน่นอนแต่ในขณะที่นักเตะจะเรียงไม่ลงสนามในเกมที่เหลือนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำซึ่งอยากให้นักเตะมีความเป็นมืออาชีพด้วยการลงเล่นให้ทีมเพื่อศักดิ์ศรีของสโมสรทางด้านกระแสภายในสโมสรราชดาราชประชา เอฟ ซี ในเรื่องกรณีไม่ลงทำการแข่งขันในเกมพบกับสโมสรปตทระยองในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ทางนักเตะของทีมราชประชา เอฟ ซี รายหนึ่งได้ออกมาเผยว่าหากทางบอร์ดบริหารของสโมสรราชประชา เอฟ ซี ไม่สามารถจ่ายเงินค่าเหนื่อยก่อนลงทำการแข่งขันหนึ่งวันนักเตะทุกคนภายในสโมสรได้หารือกันแล้วว่าจะไม่ลงทำการแข่งขันในแมตช์ที่จะเจอกับปตทระยองอย่างแน่นอน โดยทางนักเตะคนดังกล่าวได้กล่าวต่อไปว่านักเตะทุกคนภายในทีมต้องการเงินค่าแรง หลังจากไม่ได้รับมาหลายเดือนซึ่งเฉลี่ยแล้วสโมสรค้างค่าแรงนักเตะกว่าแสนบาทต่อคนแต่หากสโมสรยินดีจ่ายทุกคนต้องการแค่ครึ่งหนึ่งก่อนส่วนที่เหลือทีมจะจ่ายให้ภายหลังก็ได้แต่หากไม่มาจ่ายนักเตะจะประท้วงด้วยการไม่ลงสนามช่วยทีมซึ่งที่ผ่านมานักเตะทุกคนทำเพื่อทีมมาตลอดแม้จะไม่ได้รับค่าแรงแต่ตอนนี้ยอมไม่ได้แล้วซึ่งหวังว่าบอร์ดบริหารของทีมจะเข้าใจและจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะทุกคน ดร.วิชิตแย้มบุญเรืองได้ออกมาพูดถึงกฎที่สโมสรราชประชา เอฟ ซี จะได้รับหากไม่ลงทำการแข่งขันพบกับปตทระยองสโมสรราชประชา เอฟ ซี จะถูกปรับแพ้ในเกมนั้นทันทีโดยนับประตูเสียเป็นสองประตูให้กับคู่แข่งขันนับประตูได้เป็นศูนย์ประตูพร้อมกับหักคะแนนอีกสามคะแนน และปรับเงินสโมสรเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทแต่หากครั้งต่อไปทำซ้ำเหมือนครั้งนี้อีกทางสโมสรจะถูกปรับเพิ่มเป็น หนึ่งแสน บาท
อืม
โหน้องฝน
ค่ะยังไง
ไหนจะค่าโทรศัพท์ค่าอะไรต่อมีอะไรค่ามือถือ
ค่าเครื่องสำอางค่าเสื้อผ้า
ใช่ ไม่จ่ายนี่ถ้าเป็นพี่นี่พี่แย่เลยนะ
โอ้โหดูคุณพี่ภาระเยอะมากนะคะเนี่ยแอบเอาเงินไปเลี้ยงหนุ่มๆที่ไหนหรือเปล่า
ใช่ อุ้ยตายแล้วแรงนะพี่มีศักดิ์ศรีนะจ๊ะ
ค่ะล้อเล่นค่ะล้อเล่นนะขำๆค่ะเดี๋ยววันนี้ฝนมีอีกข่าวหนึ่งมาบอกกันซึ่งเป็นอาจจะเป็นข่าวร้ายนะคะว่าจะมีการยุบทีมเกิดขึ้น
อืม อืม ข่าวอะไรเอ่ย อืม
ตกใจไหมคะ ตกใจไหมคุณพี่
เดี๋ยวนะพี่ได้ยินมาคร่าวๆแต่ไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
อืม คร่าวๆคุณพี่รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นทีมอะไรก็คือวัวชนกับสงขลานั่นเองสองทีมนี้นะจะยุบแล้วอ่ะ
อ๋อ เอาจริงสิแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ
อืม ก็อาจจะส่งผลว่าอาจจะมีการตกชั้นน้อยลงนะคะจากห้าทีมเนี่ยอาจจะเป็นสี่ทีมก็ได้อืม
อืม อืมก็อาจจะเป็นผลดีก็ได้เนาะ
ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีอ่ะ
อ่ะดีไม่ดีไม่รู้แหละเราไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
อืม อืมอืมค่ะ
ความเคลื่อนไหวของทีมวัวชนแดนใต้สงขลา เอฟ ซี ที่ขณะนี้นั้นอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนศึกยามาฮ่าลีกวันและต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นและต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอย่างหนักในช่วงท้ายฤดูกาลล่าสุดนิพนธ์บุญญามณีประธานสโมสรสงขลา เอฟ ซี ได้ออกมากล่าวว่าสาเหตุที่ผลงานในฤดูกาลนี้ของทีมออกมาไม่ดีเนื่องจากแต่ละทีมในศึกยามาฮ่าลีกวันปีนี้ล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งและมีการลงทุนที่ค่อนข้างสูงยกตัวอย่างสามทีมในกลุ่มนำเช่นราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี และแบงค็อกยูไนเต็ดใช้เงินในการทำทีมไปแล้วกว่า แปดสิบ ล้านบาทพร้อมกับใช้นักเตะระดับทีมชาติหรือไทยพรีเมียร์ลีกเป็นแกนหลักทั้งสิ้น แตกต่างกับสงขลา เอฟ ซี ที่ในปีนี้วางนโยบายให้เป็นเวทีสำหรับสร้างเยาวชนเพื่อป้อนสู่ทีมพี่คือวัวชนยูไนเต็ดในอนาคตทำให้ในแต่ละเกมสงขลา เอฟ ซี เหมือนส่งนักเตะเยาวชนลงไปสู้กับนักเตะระดับไทยพรีเมียร์ลีกโดยตนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหากปีนี้นักเตะอย่างชัยรัตน์มาซิลิโบมาหรือมานพสอนแก้วยังคงอยู่กับทีมสงขลาจะสามารถรักษาอันดับที่ห้าเหมือนฤดูกาลก่อนไว้ได้หรือไม่ ประธานสโมสรของสงขลา เอฟ ซี ได้กล่าวถึงอนาคตของทีมว่าตอนนี้ยังคงไม่อยากจะตัดสินใจอะไรลงไปคงต้องรอให้จบฤดูกาลเสร็จก่อนแล้วค่อยมาสรุปอีกครั้งอย่างไรก็ตามไม่อยากให้ใช้คำว่ายุบทีมแต่อยากให้ใช้คำว่าควบรวมทีมกันระหว่างวัวชนยูไนเต็ดกับสงขลา เอฟ ซี มากกว่า โดยชื่อทีมจะมีคำว่าสงขลานำหน้าแน่นอนแต่จะเป็น เอฟ ซี หรือยูไนเต็ดต้องรอดูกันต่อไปส่วนคำว่าวัวชนนั้นอาจจะใช้เป็นแค่ฉายาของทีม นิพนธ์บุญญามณีได้กล่าวทิ้งท้ายว่าตนไม่มีความคิดที่จะวางมือกับการทำทีมฟุตบอลโดยจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำทีมฟุตบอลให้ชาวจังหวัดสงขลามีทีมไว้คอยเชียร์ต่อไปและก็มั่นใจว่าฤดูกาลหน้าหากทีมเหลืออยู่เพียงทีมเดียวผลงานจะดีกว่าในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน
นั่นไงคุณพี่
อ่ะ
ทีมตกชั้นก็ต้องน้อยลงไปด้วยนะคะก็จากห้าเนี่ยเหลือสี่เท่านั้นแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราต้องติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ
อืม อืม พี่ไม่อยากให้สงขลาตกเลยอ่ะ
อืม อืมไม่อยากให้ทั้งเป็นการยุบรวมกันนะระหว่างสงขลากับวัวชนนะคะเนาะ
ใช่เพราะว่าสงขลาเนี่ยเป็นทีมเก่าแก่ด้วยของฟุตบอลโปรลีกด้วยนะ
อืม อืม โอ้โหนะเราก็เอากำลังใจดวงน้อยๆของเราสองคนนะคะเอากำลังใจช่วยเขาแล้วกันนะโอ้โห
เป็นกำลังใจให้ละกัน
ใช่ค่ะอืมและช่วงนี้ก็เดี๋ยวไปพักไปชมสิ่งที่น่าสนใจน้อยกว่าเราสักนิดนึงเอาไหม
ใช่ เดี๋ยวเราสองคนมีเรื่องให้ติดตามกันอีกเพียบรับรอง
อืม ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
หลังจากที่วัวชนยูไนเต็ดครับเก็บได้หกคะแนนเต็มในการพบกับทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอาร์มี่ยูไนเต็ดครับเดี๋ยววันนี้ครับไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของพวกเขาครับรวมถึงความมั่นใจของนักเตะครับหลังจากที่เก็บได้หกคะแนนเต็มกันครับ หลังจากที่เก็บได้ หก คะแนนเต็มจาก สอง เกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง และบุกไปชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดได้ หนึ่งต่อสาม ทำให้ขณะนี้บรรยากาศภายในทีมเดอะบูวัวชนยูไนเต็ดดูจะสดใสขึ้นมามาก หลังจากที่ต้องแบกรับกับความกดดันกับผลงานที่ย่ำแย่จนอันดับร่วงหล่นอยู่ในพื้นที่ตกชั้น ซึ่งจากชัยชนะที่เหล่าขุนพลวัวชนยูไนเต็ดร่วมกันเก็บมาได้ใน สอง เกมหลังสุดทำให้สถานการณ์การหนีตกชั้นของพวกเขาดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะขณะนี้วัวชนยูไนเต็ดมีคะแนนนำหน้าทีมอันดับที่ สิบหก ซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายของทีมที่จะหล่นชั้นอยู่ถึง เก้า คะแนน กับโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออีกเพียง หก นัดเท่านั้น โดยเจเด็ดมีราหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวัวชนยูไนเต็ดได้กล่าวยอมรับว่าชัยชนะใน สอง เกมหลังสุดทำให้ขวัญและกำลังใจลูกทีมดีขึ้นมามาก ทุกคนรวมพลังกันสู้ด้วยสปิริตและก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ากลับคืนมา ซึ่งจาก หก คะแนนเต็มที่ได้มาทำให้ขณะนี้เจเด็ดมีลาภไม่ได้มองไปที่การหนีตกชั้นแล้วพร้อมเปลี่ยนเป้าหมายไปมองที่การพาทีมจบด้วยอันดับที่ดีที่สุดให้ได้ เนื่องจากใน หก เกมที่เหลือวัวชนยูไนเต็ดจะได้เล่นในรังเหย้าถึง ห้า นัดด้วยกัน
ก็ถือว่าขวัญและกำลังใจดีขึ้นเราคิดว่าสองเกมที่ผ่านมาเราไม่น่าจะเก็บชัยชนะได้แต่ก็ว่าทุกคน ก็ รวมพลังกันสู้ด้วยด้วยทีมสปิริตแต่จน จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จซึ่งตอนนี้ เรื่องฟอร์มการเล่นของ นักเตะขวัญและกำลังใจก็กลับมานะตอนนี้
ครับหกคะแนนทำให้สถานการณ์หนีตกชั้นเป็นไงครับเตอร์
ก็คิดว่าดีขึ้นเยอะครับคิดว่าไอ้คง เราตอนนี้เราต้องต้องมามองถึงการทำอันดับที่ดีกว่าที่ดีกว่านี้แล้วฮะเพราะว่าการชัยชนะสองเกมถือเป็นเป็น เป็นจุด กระตุ้นให้ทีมเนี่ย จะก้าวไปข้างหน้าได้ได้อีกแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทุกคนเนี่ยกำลังกำลัง กำลังกำลังดีกำลังดีคือว่าทีมเราจะสามารถที่พัฒนาไปได้ได้ดีอีกโดยเฉพาะ นักเตะที่บาดเจ็บตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมามามาซ้อมกับทีมได้แล้วแล้วก็ทีมก็ มีการปรับทีมความเข้าใจของทีมมากขึ้นแล้วก็ทำให้ การเล่นตอนนี้ก็ก็ก็ดีขึ้นไปด้วย
ครับคาดหวังไงครับกับผลงานช่วงโค้งสุดท้ายรวมถึงอันดับเมื่อจบฤดูกาลณตอนนี้
คาดหวังนะครับก็ คงจะเป็นเลขตัวเดียวที่เราเราตั้งไว้ครับเพราะว่า แล้วก็ ส่วนลำดับเราก็จะทำลำดับให้ดีที่สุดแต่ตอนนี้เราก็มีโอกาสที่จะแซงไปอยู่ในอันดับห้าอันดับหกอันดับเจ็ดเลยเราก็มีโอกาสที่จะจบฤดูกาลในระดับนี้ได้เพราะว่า เราเหลือเกมหกเกมเราเหลือเกมเยือนแค่เกมเดียวคือเกมเยือน บี บี ซี ยู ตอนนั้นเราเตะในบ้านหมด อ่าซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราเราจะต้องอ่าในบ้านเราต้องเราต้องเต็มที่ทุกทุกเกมในบ้านต้องเล่นเพื่อชัยชนะเล่นเพื่อแฟนบอลด้วย ก็ทำให้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเกมในบ้านเนี่ยเราคงจะใส่ใส่เต็มที่ได้
ขณะที่โคเน่เซดูปากหลังชาวไอวอรี่โคสต์ที่ระยะหลังได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนที่ชัยรัตน์มาสดิที่บาดเจ็บก็ได้กล่าวถึงผลงานในสองเกมหลังสุดด้วยเช่นกันพร้อมยืนยันนักเตะวัวชนยูไนเต็ดทุกคนไม่ต้องการที่จะตกชั้นเพราะจะทำให้ชื่อเสียงและประวัติในการค้าแข้งเสียหาย
เกเราก็ ซ้อมมาเต็มที่เพราะว่าเรารู้ว่า เรากดดันมา มีหลายทีมต้องตกรอบ เราเราก็ไม่อยากตกอ่ะ เราก็ซ้อมมา เต็มที่เก็บตัวมาเต็มที่ครับ ทำให้เราเก็บ หกแต้มได้ครับ
ตอนนี้มั่นใจไหมว่าทีมจะรอดตกชั้นแน่นอน
ก็เราไม่ตกอยู่แล้วเพราะว่า ทุกคนนักบอลทุกคนนี่ก็ ไม่อยากเสียชื่อครับ เกเราจะสู้ ที่ จะเก็บแต้มต่อไปครับ
ข่าวดีอีกหนึ่งสิ่งที่ทัพวัวชนยูไนเต็ดได้รับนอกเหนือจากชัยชนะสองเกมติดและเก็บได้หกคะแนนเต็มก็คือการที่กองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีมอย่างกิติเขียวสมบัติสามารถกลับมาค้ำเป้าสังหารประตูได้อีกครั้งแถมในการยิงได้ถึงสองประตูในเกมที่ทีมบุกชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดได้สามต่อหนึ่งโดยกิติเขียวสมบัติได้ยอมรับว่าการเก็บชนะได้สองนัดติดช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตนและเพื่อนร่วมทีมมากที่สำคัญสองประตูที่ยิงได้ยังทำให้ตนเองมีความมั่นใจมากขึ้นในการทำผลงานช่วงท้ายฤดูกาลเพื่อช่วยทีมขยับมาจบอันดับที่ดีที่สุดให้จงได้
ก็ถือว่า ถือว่าดีครับ ทุกคนต่างช่วยกันเล่นทำให้ผลงานมันออกมาดีก็ถือว่าพอใช้ได้หลังจากนี้ก็คงต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดนะเพื่อเราจะได้อยู่อันดับที่ดีที่สุด
ยิงกลับมายิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งเป็นไงความมั่นใจตอนนี้
ก็มีความมั่นใจมีมีมากขึ้นครับอย่างต้อง ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่แบบ พยายามที่ส่งมาให้ได้พยายามที่ ทุกคนก็ช่วยๆกันนะครับแล้วมันมีโอกาสแล้วก็ต้องทำทำให้ได้
กับหกคะแนนที่ได้มาทำให้ตอนนี้สถานการณ์คลายความกดดันได้เยอะไหมกับการหนีตกชั้น
เยอะครับเยอะ สำหรับหกคะแนนที่นั่นคือหกคะแนนที่สำคัญ แต่อย่างนั้นล่าสุดนี่สำคัญมากนะถ้า เราสามารถเก็บ หกหกแต้มได้ก็ถือว่าเราเริ่มหนีจากท้ายตารางขึ้นมาแล้ว ก็พยายามพยายามที่จะ อ่า สร้างผลงานให้ดีที่สุดให้ให้ทีมให้ทีมอยู่ที่อันดับดีที่สุด
หกคะแนนเต็มครับที่ขุนพลวัวชนยูไนเต็ดได้มาในเกมพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอาร์มี่ยูไนเต็ดครับทำให้สถานการณ์ของพวกเขาครับรวมถึงความมั่นใจในการหนีรอดตกชั้นเนี่ยมีมากขึ้นครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขามีงานหนักครับกับหกเกมที่เหลือรออยู่ก็ดูครับว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับในหกเกมสุดท้ายและอันดับของพวกเขาครับจะจบลงที่อันดับเท่าไหร่ครับในฤดูกาลนี้ครับ